สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก ปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม ปี 2566 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาพิจิก ราศีพิจิก ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงของคุณจะดีและโดดเด่นในหลายเรื่องหลายอย่างค่ะ เพราะว่าชาวพิจิกจะมีดาวหลายดวงโคจรได้มาตรฐานที่ให้คุณให้ลาภให้ผลที่ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เริ่มจากดาวประจำตัวของคุณ นั่นก็คือดาวอังคาร ตอนนี้ก็โคจรอยู่ในราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพของการงาน กิจกรรม กิจการที่ต้องทำ ก็แปลว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณอาจจะยังต้องโฟกัส หรือว่าอาจจะให้ความสำคัญไปที่เรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ หรืออาจจะมีภาระบางอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบ ถ้าคุณทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่งานเยอะ งานล้นนะคะ และในหลายคนนะคะ ก็จะมีข่าวดีเรื่องการงานเข้ามา มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยน ได้โยกย้ายตำแหน่งไปในทิศทางที่ดีขึ้น และช่วงนี้ต้องบอกเลยค่ะ ว่าเหมาะกับการสอบแข่งขัน สอบเข้าทำงาน และถ้าได้ไปสมัครงานนะคะ ก็มีโอกาสจะได้งานในบริษัทที่มีชื่อเสียง หรือว่าจะได้ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ ส่วนคนค้าขาย คนทำธุรกิจนั้นนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ดาวพุธก็จะโคจรเป็นทั้งมหาจักรและราชาโชค ก็แปลว่าคุณจะได้ลาภเพราะปากนะคะ การเจรจาติดต่อสื่อสารจะมีความราบรื่นที่มากขึ้น หรือถ้าหากการงานที่คุณทำนะคะ ธุรกิจที่คุณทำอยู่ในช่วงนี้มีปัญหาเข้ามานะคะ การใช้วาทศิลป์ในการเจรจาต่อรอง ก็จะนำพาให้คุณแก้ไขปัญหาที่มีไปได้ และการที่ดาวเจ้าเรือนลาภะมีมาตรฐานเป็นราชาโชคอยู่ในราศีธาตุไฟ ก็ย่อมจะส่งผลดีนะคะ ส่งกระแสพลังงานไปถึงดาวการเงินของชาวพิจิกด้วยเช่นกันค่ะ จะส่งผลให้นะคะ คุณจะทำมาค้าขายดีมากขึ้น จะร่ำรวยจะมีกำไร หรือคิดลงมือทำในสิ่งใดช่วงนี้ ก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ปากจะพารวย การเจรจาจะเรียกทรัพย์จะรับเงิน และก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะหาเงินได้ง่าย มีทั้งรายได้หลัก มีทั้งรายได้เสริม และก็จะยังมีเงินพิเศษเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ แต่เอาละค่ะ สิ่งที่ชาวพิจิกจะต้องระวังก็มีเช่นกัน เพราะในช่วงนี้นะคะ ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเล็งไปที่ดาวเสาร์ ดาวคู่ศัตรูใหญ่ ไปจนถึงวันที่ 18 สิงหาคมนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องระวังเนาะในเรื่องของความใจร้อน คุณจะหงุดหงิดจะอารมณ์เสียได้ง่าย บางคนก็อาจจะต้องไปวุ่นวาย ไปตามแก้ปัญหาให้กับคนรอบตัว และก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ ที่อาจจะเกิดขึ้นในบ้าน หรือเกิดจากการเดินทางกันด้วยนะคะ ด้านการงาน ดาวการงานของคุณจะโคจรอยู่ในภพสุภะ และก็จะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาจักรค่ะ ส่งผลให้ชาวพิจิกในช่วงนี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่าภาระการงานค่อนข้างเยอะ หลายคนจะต้องเดินทางบ่อย จะต้องเดินทางไกล หรือจะมีกิจกรรมที่มากมายให้คุณต้องทำ แต่ว่าทุกสิ่งที่คุณทำนั้นก็จะมีความก้าวหน้าเข้ามาอยู่พร้อมๆกันค่ะเรียกว่างานจะสร้างเงินจะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับคุณ และชาวพิจิกก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการประสานงาน การเจรจา งานค้างานขายด้วยนะคะ ถ้าช่วงนี้ไปสมัครงานไปเปิดธุรกิจ ก็จะมีข่าวดีจะมีความสมหวังจะทำได้สำเร็จ หรือถ้าหากคุณได้ย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้ ก็แปลว่าจะได้เงินเดือนเยอะกว่าที่เก่าที่เดิม ถือว่านะคะ การงานนี่แหละจะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้เกิดกับคุณ ภาพรวมดวงงานนะคะ ถือว่าชาวพิจิกต้องเหนื่อยนะคะ มีอะไรให้ต้องทำอยู่เยอะ แต่ก็จะมีความสำเร็จที่มากมายเข้ามาเช่นกันนะคะ ด้านการเงินและโชคลาภ ด้วยมาตรฐานความเป็นราชาโชคของดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนลาภะนั้น ก็ถือว่าจะส่งผลดีให้เกิดกับชาวพิจิกนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของลาภผล ผลประโยชน์ที่จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ชาวพิจิกมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ เกี่ยวกับเรื่องของค่าตอบแทน จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ และก็ยังมีเกณฑ์ที่จะถูกหวย ถูกรางวัล จะได้เงินแบบไม่คาดฝันด้วยค่ะ ในบางคนนะคะ ก็อาจจะเจอผู้ใหญ่ใจดี เข้ามาให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล ในเรื่องการเงินกับคุณก็ได้ และหากชาวพิจิกท่านใดนะคะ ที่ช่วงนี้อาจจะกำลังลำบากเดือดร้อน มันก็จะมีโชคดีบางอย่าง คนบางคนเข้ามา ทำให้คุณสามารถผ่านพ้นวิกฤตที่มีไปได้ โดยรวมแล้วชาวพิจิกมีเกณฑ์จะสมหวังในสิ่งที่หวัง คุณจะได้ลาภเพราะปาก และบางคนก็อาจจะได้ลาภผลจากการสูญเสีย เช่นการได้รับเงินประกันภัย การได้รับมรดกต่างๆด้วยนะคะเอาล่ะโดยภาพรวมนะคะ ถือว่าในเรื่องของรายรับถือว่าจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ จะได้เงินจากการทำงาน จะได้เงินจากโชคลาภที่เข้าหา แต่ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายทั้งหลาย ชาวพิจิกเองก็อาจจะต้องบริหารจัดการควบคู่กันไปด้วยนะคะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้ถือว่าความรักค่อนข้างที่จะมีความราบรื่นดี และบางทีค่ะ แฟนคนรักของคุณ ช่วงนี้ก็งานเยอะมากเลยนะคะ อาจจะทำให้มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยนะคะ ต่างฝ่ายต่างทำงาน ใดๆก็ตามค่ะชาวพิจิก คุณอาจจะต้องระวังอารมณ์ ระวังความรู้สึกด้วยนะคะบางทีมันจะมีความเครียดต่างๆที่สะสมเข้ามา ทำให้ตัวคุณเองอาจจะไปเผลอระเบิดอารมณ์ใส่แฟน หรืออาจจะพูดจาเสียงดังขึ้นเสียงใส่กันก็ได้ และในตอนนี้นะคะ ดาวความรักของคุณก็กำลังโคจรพักนะคะ โคจรถอยหลัง ก็อาจจะส่งผลให้บางครั้งบางคราวเนาะจะยกเอาเรื่องเก่าๆ เรื่องที่ผ่านมานานแล้ว กลับเข้ามาเป็นประเด็นในการสนทนา ถ้าต่างฝ่ายต่างเข้าใจก็ดีไปค่ะ แต่ถ้ามันไม่เข้าหูกันนะคะ ก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้งานเยอะงานล้นตัว จนแทบจะไม่มีเวลาไปโฟกัสในเรื่องอื่น หรือถ้าหากคุณต้องการที่จะมีใครสักคนเข้ามา ก็อาจจะหาได้ตามที่ทำงานนะคะ ด้านสุขภาพ เอาละค่ะชาวพิจิกหลักๆนะคะ ก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกให้มากเลยนะคะ บางครั้งบางคราวคุณจะไปได้ยินได้ฟังคำพูดของคนอื่นที่เข้ามากระทบใจ ทิ่มแทงจิตใจ ตรงนี้อย่าไปถือสานะ เพราะการที่เราไปเถียงไปทะเลาะกัน ก็ไม่ได้ทำให้เขาพลิกกลับมาเป็นคนที่ดีไปกว่านี้ได้ เราไม่สามารถที่จะไปห้ามคนที่ปากเสียได้นอกจากนี้ค่ะชาวพิจิกจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากการเดินทาง หรือจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในบ้าน เช่นการหกล้มลื่นล้มก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM 563 ด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอรบกวน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงาน ในการที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ แม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาพิจิก ราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้คุณประสบกับความสำเร็จเนาะ ทั้งในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ มีความสุขในทุกๆวันกันนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ